สบายดีจ้ามื้อนี้มาเด้อมาเบิ่งสาวนอมขายเครื่อง เหมือนเดิม มีหยังแหน่เบิ่งไปนำกันเด้อ เบิ่งเด้อจ้าว่ามีหยังแหน่กับสาวนอมสาวนอมขาย เห็ดตับเต่าเห็ดตับเต่า บ่ได้เห็นกันโดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะสาวนอมก็บ่ได้ลงคลิปทิศปลายสองทิศไปติเนาะพี่น้อง มาทักทายสบายดีทางหลังกับของแซ่ขายสาวนอม ขายทุกวันจ้า แต่ว่าบ่ได้เอาลงคลิป ขายจั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย เฮาบ่มีอาชีพ อาชีพเฮาก็คือค้าขาย ขายเครื่องกินพี่น้องเอ้ย สบายดีหมดทุกคนเด้อจ้า ที่เข้ามารับชมคลิปสาวนอมพาแซ่บ ขอบใจหลายๆเด้อ เห็ดตับเต่าจ้า เงาะสาวนอมซื้อมาขายจ้า เงาะ หมากมี่ มีหนังนะจ้า เครื่องขายสาวนอมก็มีแบบนี้แหละจ้าพ่อแม่พี่น้อง เงาะ แต่แซ่บแต่แซ่บเงาะกะ เงาะจ้า เห็ดผึ้ง ปลานางตู้
มันออกมาน้องลูกตู่ เขาก็บอก
ปลานางตู้มันต้องบีบได้ มะแตง เครื่องขายเนี่ยสิพี่น้อง สะแงง สะแงง หอยจ้า หอย หอยหอย
นอนอยู่เฮือนเขา
หอยโป๊ะหอยขี้กระต่ายอะไรพี่น้องสนอมให้เป็นโล
นอนอยู่เฮือน นอนอยู่เฮือนพ่อท้องเขาว่านะ
พี่ ดูพี่ไปกินตัวตู้พี่ไปกินของเอ้ยน้ำพี่ใหม่
สนอม
นอนอยู่เฮือนจะ
สนอม
เขาก็มีความใช่แล้ว
สนอม
ไม่เห็นอะไร ปิดตะไคร้
หอย สนอมให้ขายพี่น้องทงกิโลหนึ่ง
ทำแก้อีเขียงมันก็แขก
อันนี้สลัด
ยายอ่ะ ตัวกับพี่นาย
สะแงง หอม โอ้ยผักนี่ก็ลืมเนาะสนอมลืม จุ่มน้ำ มะนาว ผักกาดห่อไปออกมาเนาะ อันนั้นก็หนังเค็มจ้ะพ่อพี่น้อง หนังเค็ม มาเด้อซื้อซอยแน่ อันนี้ก็เครื่องขายสาวนอม มันออกเหือพี่น้อง ก็บ่ได้เอาเข้าหลายหรอกพี่น้องเอ้ยเอาตามตัวเองมีทุนนี่แหละ ห้องแม่แลสบายดีแน่
สบายดีพี่น้อง
ขายบ่ทุกอย่าง
ซื้อทั้งหลายเด้อค่ะทุกอย่างของกับมักอื้อก็มีนะพี่น้องเอ้ยนี่น้องหัวข่าน้องหัวข่านี่หัว
มาอึมาอี เออลืมหัวข่าเนาะ
ค่ะพี่น้องเอ้ยซื้อชวนไม่แลชวนแถวน้อมแน่หัวข่านะซื้อมาคิดกิน ต้มยำ
FC อยากเผยก็อยากซื้อซอย เสียดายแต่ว่าอยู่ไกลไผกะ อยากไปซื้อซ้วยสาวนอมจังเลยไผกะอยากไปซื้อซ้วยสาวนอมจังเลยวะ ไผกะ
น้องเผ็ดหมดทุกอย่างเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะหาพดนั่นพดที่มาขายได้พี่น้องเอ้ยพอทานน้องไม่ดิ่มอะไร <laughs> น้องบิ่มไปกินเปลืองแท้ใหญ่เท่าได้เห็นกินน้องบิ่มก็ได้ ออกก็ออกก็ได้ อันนั้นออกกับอีตุน
เห็ดเพิ่งหวาน ไปหาน้องบีมึงเนาะพี่น้องเนาะไม่ใช่เพียงอยู่ ป้าอย่างแท้นี่ฮะ ฮะ ทำอะไร สบายดีป้าลุงไว้ลูก น้องบีมกินนมมานี่เลยจ้ะพ่อพี่น้องโอเมก้า369เป็นเพิดเป็นไส้กับตัวนี้ อันนี้เราเป็นแก้วน้ำอุ่นเพิ่น อันนี้ก็คือเตาเพิ่น เราให้แล้ว เออ เฮ็ดอย่างอันนี้ฮะ อายเฮ็ดอย่างอันนี้ฮะกิ้ง อยู่ใส่ไอบินอยู่ใส่อะจริงจ้ะ อยู่นี่เองโอ้ โห เก่งแค่ไหนพี่น้องเอ้ยน้องบีมพอ เล่นของเล่น จ้าเอ๋ เฮ้อ เล่นละบ่เยอะบ่ลูกบ่เยอะบ่นอนบ่เยอะน้องบีม สบายดีปะลุงแน่ แหม ขี้คุยแท้น้องบีมนี่ทำไมขี้คุยจังลูก หันหลังให้ป้าลุงด้วย ให้ป้าลุงเพิ่งน้องบีมสบายดีทักทายจ้า สนอมกะ ให้ป้าลุงเบิ่ง แม่แล่นั่งขายเครื่องท่าแม่แล่ก็ขายให้แหละพี่น้องบ่มีไผดอกก็มีแต่แม่แล่แหละแม่สนอมมันแหละขายเครื่องขายของง่าย น้องบีมก็ให้ก็เอาเข้ามาในห้อง ฟูฟลินเนาะ เอ้ยรถกันรถอีหาง <laughs> เอ้ยรถอีหางเพื่อน โอ้ยเจ็บไปลูกค่อยเอ้ยรถก็ได้ เอ้ยรถหัวขาด <laughs> ของเล่นน้องบีม คือรถหัวขาดนี่เอง เอาตุ้มผ้าห่มมาหน่อย รถก็ได้นี่นะพี่น้องเอ้ยผลิต เออแง้นแง้นแง้น สบายดีปะเนาะแง้นแง้นแง้นเวน เออเออ อือ วะ เงินรถก็ได้เอ้ยเพิ่นเพิ่น เงิน มาหาน้องบีมอยู่ในห้องแล้วป้าเลิง เออเออ โอ้เป็นลูกเป็นยังเป็นยังลูกเป็นยังไอ้เป็นยังลูกฮะ โอ้ยเพลงแค่นี้ครูนี่แม่นี่เพลงแค่นี้เพลงอีตโตนนี่เท่าใดนี้เพลงแค่นี้ เพลงแค่ไหน มาแม่พี่ลูกมาแม่พี่ มาแม่พี่ไว้ โอ้เบะว่าซานห้องแม่กันนี่เบะ ห้องแม่ลุงมันเบะได้แม่ พอแล้วลูก มาลาป้าลูกมาลูก สำหรับคลิปนี้ สนอมก็ได้ชิออกก่อนละพี่น้อง น้องบีม เพิ่นเล่นผู้เดียวเพิ่น ที่ห้องไหนสนอมออกไปขายเครื่องก่อน ปลาสะแงงน้อยได้ปลาสะแงงนี่หอมไหมป้าเอ้ย
มันก็จะมัดหนึ่งจะไปกู้
เจ้าเซฟใส่ก็ได้เอาละ
กู้บันได
โล20,000จ้ะวะปลาสะแงงก็ได้ตะกี้ซื้อโลหนึ่ง15,000ขึ้นราคา20,000กับเป็นเงินบาทกับประมาณ80 บาท โลหนึ่ง เอาตัวมันตันๆนี่เขาจะไปปลูกนี่ นี่แบบนี้นี่เตี้ยๆนี่นี่สั้นๆ
อันนี้เอาวะ โทษเอาตัวนี้แหละ
เออ หอมจะได้
ว่าได้ขาย3 โลนึงเอ้า
ลูกค้ามาซื้อเครื่องพี่น้อง
3,000มาซื้อก่อน
พอได้ขายอะโวคาโดพี่น้อง สนอมซื้อมาน้องบีมกินไม่แรงเพิ่นเอามาขายยามันเบิดแล้วก็ไปซื้อเอาใหม่ ขายเพียงดอน ซื้อแม่ผักบัวหอมหม้อมีเบิดขวานละ สำหรับคลิปนี้สาวน้องก็ขอลากันเด้อจ้าป้าลุงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องสาวน้องพาแซบเด้อพี่น้องเด้อพี่พาประกันก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้า บ๊ายบายสบายดีขอขอบใจ มาทุกคนหมดทุกคนที่เข้ามารับชมช่องสาวน้อมเด้อจ้า